อยู่ด้านนู้นหมดแล้วตอนนี้วนไปด้านขวาผมนะครับวัตถุมงคล เพราะตรงนี้มันเป็นต้นแถวคุณอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณต้องตามไปวนขวาไปนะครับวนขวาเมนไปเลยครับวนเป็นเข้าแถวไปเลย จะได้ง่ายขึ้น นะครับ ค่อยๆค่อยๆครับใจเย็นๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆวัตถุมงคล นะครับมีให้ทุกคนขอให้ใจเย็นๆถ้าท่านไม่รีบร้อนกลับบ้านก็ใจเย็นๆรอนะครับใจเย็นๆได้ทุกคนนะครับ
นะคะ ฟังนะคะหน้าขอบนะคะมุมนี้นะคะเข้าไปอย่าไปออข้างหน้านะคะสองแถวที่หนูจัดให้พ่อจ๋าแม่จ๋าตรงนี้ไปต่อที่เต็นท์ด้านขวามือสุดนะคะ
ค่อยๆไหลแล้วนะครับ
ตรงพระคุณเจ้านะคะไม่งั้นจะหยุดแจกแล้วนะคะถ้าเกิดไม่เป็นระเบียบแบบนี้
คุณเก๋เปิดช่องตรงนั้นออกเลยเปิดช่องออกใครจะออกแล้วออกเลยครับ
ด้านขวาคือออกด้านซ้ายคือเข้าเท่านั้นนะคะเข้าไปแล้วให้วนหาเต็นท์นะคะนี่นะคะดูด้านหลังนะแถวยืนรอตาปิดๆนะคะแถวใหม่ด้านหลัง
เจ้าหน้าที่ทหารนะครับความกรุณากันแถวไว้เลยนะครับ
หน่อยนะคะ
ตอนนี้แถวมันยาวไปหมดเลย ใจเย็นๆครับใจเย็นๆครับ ค่อยๆเลยครับค่อยๆเลยครับใจเย็นๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับใครที่ลงมาแล้วยังไม่ได้รับของนี่ครับวนด้านขวามือวนเลยครับเพราะว่าคุณไปทางนี้ไปต้นแถวคุณต้องไม่อ้อมไกลไปด้านนี้ไปต่อแถวเขาต่อแถวเขานะฮะค่อยๆไป
ซ้ายเข้าสองแถวนะคะเข้าไปแล้วอยู่ตรงไหน เจ้าหน้าที่หาต่อมานะคะสองแถวกลายเป็น8 แถวข้างในมันใช้ไม่ได้
มีโยมอยู่ในศาลา ก็เลยรวมๆกันอยู่ พยายามระบายคนออกให้ได้ก่อน ลองระบายให้ ตอนนี้เดี๋ยวเพราะว่ามันไปตัดกระแส ครับ ตรง หลบรถด้วยนะครับ หลบรถด้วยนะครับ ค่อยๆนะครับใจเย็นๆนะครับ ได้ทุกคนครับได้ทุกคนใจเย็นๆนะครับท่านพระครูบอกแล้วว่าได้ทุกท่านนะครับใจเย็นๆถ้าท่านไม่มีเวลาไม่ได้รีบกลับไปไหนนะครับมีเวลากับข้าวมีแล้ว นะไม่รีบก็รอกันนิดนึงใจเย็นๆได้ทุกคนนะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับช้านิดนึงแต่ทุกคนได้ เจ้าหน้าที่ขอเก้าอี้สักตัวครับให้ท่านเจ้าคณะสักตัวครับ
ตรงนี้นะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าสองแถวนะโอเคค่ะสองแถวนะ
เจ้าหน้าที่ครับขอเก้าอี้ให้ท่านเจ้าคณะสักตัวนะครับ
ขอสองแถวเข้านะคะอย่าคิดนะ
ท่านยืนแจกอยู่สงสารท่าน คุณโยมด้านในขอเก้าอี้สักตัวนะครับ